วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับหมู่บ้าน The Britt หมู่บ้านสไตล์ English Modern บนบ้านในทำเลและสังคมคุณภาพที่ดีที่สุดในเชียงใหม่ จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปหาคำตอบในคลิปกันครับ หมู่บ้าน The Britt ตั้งอยู่บนวงแหวนรอบ 2 บนพื้นที่ดิน 30 กว่าไร่ บ้านมีทั้งหมด 121 ยูนิต บ้านของเราจะมีทั้งหมด 4 type ครับ แล้วก็อีก type หนึ่งมี shophouse สนนราคาเริ่มต้นเพียง 7 ล้านบาท บ้านจะมีแต่ละ type แล้วก็มีฟังก์ชันที่แตกต่างกัน จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
โครงการ The Britt ของเราเป็นบ้านสไตล์ English Modern ตั้งอยู่บนทำเลและสังคมที่ดีที่สุดของเชียงใหม่ เพียบพร้อมไปด้วย Facility ต่างๆ มากมาย อาทิเช่นสระว่ายน้ำ ฟิตเนส ซาวน่า ห้อง steam พร้อมห้อง meeting room สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานขายโครงการ The Britt และพบกันที่ The Britt นะครับ